LIFTWITHRUSH สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายแบบยาก ผมไม่ใช่โค้ช ผมไม่ใช่คนเก่ง ผมเป็นแค่คนที่อยากจะแชร์ และก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกับผมนะครับ ใน LIFTWITHRUSH วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกาย legs และ core strength นะครับ โดยที่เราจะใช้ ท่าออกกำลังกายที่ค่อนข้างยาก แล้วก็เพิ่ม element ต่างๆ ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยพบเห็นมาก่อน อาจจะดูแปลก อาจจะดูขัดหูขัดตาใคร แต่ว่าเราอยากลองให้เพื่อนๆลองทำตามนะครับ แล้วก็เรียนรู้สิ่งนี้ไปพร้อมกับผมนะ โอเค แล้วไปดูว่า exercise นั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่การวอร์มอัพ แน่นอนวันนี้เราฝึก lower body และ core strength สิ่งที่เราให้ความสำคัญกับการวอร์มก็จะเป็นสะโพก กระดูกสันหลัง และหัวเข่า ใน movement ข้างต้นนี้ 3 movement ที่ผมได้แสดงให้ดู จะเป็นการวอร์มและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย เราสามารถทำจำนวน 2-3 เซต เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการวอร์มอัพนะ
Exercise ท่าแรก หลังจากที่เรา warm up เสร็จแล้วเรามาฝึก core strength ด้วยกันก่อนนะครับ ท่าแรกเราจะใช้ดัมเบลเป็น pull over นะครับ ให้เรานอนราบลงกับพื้น ชันเข่าขึ้นมาเป็นรูปตัว L นะ
ลักษณะนี้นะครับ ขาต้องเป็นรูปตัว L ข้อสังเกตสำคัญก็คือเราจะต้อง pelvic ทำให้หลังเนี่ย แนบสนิทกับพื้นนะครับ ลักษณะนี้นะ
จากนั้นให้เรา take ดัมเบลขึ้นมาให้เราเหยียดมืออย่างนี้ขาไปหนึ่งข้างพร้อมกับเหยียดมือไปเหนือหัว แขนตึงนะครับ ค่อยๆเหยียด
ดัมเบลแตะพื้นได้นะครับ แต่พยายาม keep ให้แผ่นหลังของเราเนี่ยแนบติดกับพื้นให้มากที่สุดนะ หายใจเข้าลึก ดึงขึ้นมาหายใจออก
สาเหตุที่ผมเริ่มเป็น core strength ก่อน เพราะว่าการที่เราจะ squat ได้ดีนั้น เราจะต้องมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะครับ ใช้แกนกลางลำตัวในการทรงตัวให้สันหลังของเราเนี่ยเป็นเส้นตรง ฉะนั้นถ้าบังคับให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในระนาบได้ เราก็จะ squat ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มาดูกันที่ท่าที่ 2 ผมจะทำเป็น side plank เป็นท้องข้างแล้วกัน ก็คือ oblique ของเรานะครับเรามา lay down on the floor นะครับ คว่ำลงกับพื้น ให้เตรียมตัวเองอยู่ในท่า elbow plank แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะให้ความสำคัญก็คือเราจะต้อง pelvic นี้นะ เราจะไม่แอนหลังแบบนี้นะครับ เราจะต้องผิวเอวเกร็งท้องไว้อย่างนี้นะครับ เหมือนเราขมิบก้นตลอดเวลา จากนั้นเซตวางเข่าก่อน แล้วค่อยยกขาขึ้นอย่างนี้ เอาแขนเนี่ยสอดไปด้านข้างอย่างนี้ จากนั้นเหยียดมือขึ้นนะครับ แตะเพดานนะครับ ทำข้างเดิมก่อนนะ 10 ครั้งนะครับ เหยียดมือ แตะเพดาน ลงนะครับ โอเคครับ เราก็ เสร็จไปแล้วกับท่าที่ 2 เราจะทำ ไปทีละข้างนะครับ ซ้าย 10 ขวา 10 จากนั้นเราจะมาต่อกันที่ exercise ท่าที่ 3 เราจะสลับมาเล่นขากันนะครับ เริ่มต้นกันที่ท่าแรกของขาที่ท่าขาท่าที่ 1 นะครับ เราจะทำ Bulgarian Split Squat ท่านี้เราจะโฟกัสเป็นท่า compound นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเล่นท่านี้ให้หนักเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถทำโดยตัวเปล่าก็ได้ หรือผมเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปโดยใช้ดัมเบลนะครับ ถ้าตัวเปล่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องทิ้ว หน้าท้องเข้ามานะครับ เราจะตึงก้นตรงช่วงนี้แล้วก็ตึง hip flexor ตรงนี้นะครับ มือประสานกันไว้แบบนี้ เริ่มจากยกตัวขึ้นนะครับ เท้าวางไว้สบายๆนะครับ หย่อนตัวลง ดันขาขึ้นนะครับ เราจะทำข้างละ10 ครั้งนะ อันนี้คือเวอร์ชัน body weight นะครับ แต่ว่าผมจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปโดยใช้ดัมเบลนะ ตอนที่เราลงนะครับ เรา ไม่ต้องลงจน เข่าติดพื้นนะครับ ถ้าเราเข่าชนพื้นเราก็จะเจ็บเข่านะครับ จัดไป 10 ครั้ง เชิดอกไว้นะครับ ไหล่ไม่ห่อ แล้วก็ไม่ยกอย่างนี้ด้วย <laughs> จะต้องกดให้ไหล่ต่ำแบบนี้นะครับ จากนั้นเกร็งท้อง QL ยืนตรง ลักษณะนี้ 10 ครั้งนะครับ ค่อยๆลงนะครับ 9 และ
ท่าที่ 2 เป็นการนอนราบกับพื้นนะครับ เราจะทำ Glute Bridge March อย่าลืม Glute Bridge เราจะต้องทิ้วเอวนะครับ อย่าลืมหลังของแผ่นหลังของเราเนี่ยจะต้องแนบพื้นเหมือนกับท่า Core strength เลยนะ เราจะต้อง อันนี้คือหลังเปิดใช่ไหมครับ เพื่อนๆจับสะโพกของตัวเองเอาไว้ก็ได้นะ แล้วก็ลองหมุนแบบนี้ แล้วก็ keep tension เอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะชิดเท้าหน่อย จากนั้นเราจะยกตัวขึ้นนะครับ ถีบจากปลายเท้านะครับ ยกตัวขึ้นแบบนี้ ให้เราเกร็งค้างเอาไว้นะครับ แบบนี้เรียกว่า isometric control นะครับจากนั้นเราจะยกขาขึ้นแบบนี้ เราจะทำการ marching นะครับ ด้วยการสลับข้างแบบนี้นะครับสังเกตว่าเราจะไม่หมุนสะโพกไปมาแบบนี้นะครับ เราจะต้อง keep glute activation เอาไว้ จับสะโพกให้มั่นนะครับ แบบนี้นะ การที่เรายกสะโพกขึ้นมาเราจะไม่ยกให้มัน over extension แบบนี้นะครับ เราจะปวดหลังได้นะ ให้เราเอาแค่พอประมาณนะครับลองเซตใหม่นะ ทิ้วเอวเกร็งท้อง ยกตัวขึ้นแบบนี้เราเกร็งต้นขาด้านหลังและก้นเรียบร้อยนะ จากนั้นเราจะ marching นะครับ ตูด burn กันไปเลยนะครับ เสร็จไปแล้ว Glute Bridge March เราจะทำ3เซต 20 ครั้งนะ ท่าที่ 3 โฟกัสกันที่การฝึก Hip Hinge นะครับ ทั่วไปเราจะทำ deadlift ถูกไหม มันอาจจะง่ายไป ถ้าเราเซตตัวเหมือนจะ deadlift เดี๋ยวผมให้ดูเป็น traditional deadlift ก่อนแล้วกันนะครับ traditional deadlift ก็คือการยืนเซตตัวแบบนี้ หย่อนเข่าและโน้มตัวไปด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วเราก็ขึ้นตรงแบบนี้ อันนี้คือแบบ original นะครับ แต่ว่าวันนี้ใน LIFTWITHRUSH เราต้องแปลกกว่าชาวบ้านเขา เพิ่ม rotation เข้าไปโดยการดันสะโพกไปด้านหลัง แล้วก็ turn ตัวไปด้านข้างนะครับ แบบนี้อันนี้เรียกว่า transverse plane นะครับ และ turn ตัวไปด้านข้าง วางดัมเบลกับพื้นเลยนะครับ ขึ้นมา ดันสะโพกไปด้านหลัง turn ตัวแบบนี้นะครับ 20 ครั้ง
19และ 20 โอเค เสร็จไปแล้วกับท่านี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เป็น Modified Deadlift ละกันนะครับ ท่านี้ 20 ครั้ง 3 เซตนะ โอเคครับ ถัดมาท่าที่ 4 ท่าขา เราจะสลับมาฝึก inner thigh ด้วยกันนะ inner thigh ก็คือขาพับด้านในนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราจะฝึก เราจะมักจะทำเป็น side lunge ใช่ไหมครับ side lunge ก็คือเราจะย่อลงแบบนี้ถูกไหม อันนี้เป็นแบบง่ายถูกไหมครับ ใน LIFTWITHRUSH จะต้องแปลกกว่าชาวบ้านเขา อันนี้เป็นไอเดียของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะยืนเท้ากว้างลักษณะนี้ก่อนจากนั้นเราเซตดัมเบลขึ้นมาประสานมือกันนะครับยกดัมเบลขึ้นมาก่อน จากนั้นผมจะย่อตัวลงนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราจะค้างเอาไว้ แล้วก็สลับข้างนะครับ แบบนี้จะเรียกว่า isometric hold ด้วย แล้วก็เราจะฝึก inner thigh ไปด้วยนะครับ การทำลักษณะนี้เราก็จะฝึกเป็น mobility แล้วก็ movement นะ ร่างกายต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ เราจะเล่นสนุกกับการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้เรียกว่า frontal plane นะครับ ยากเอาเรื่องนะ 18 19ก็จะตึงขาพับด้านในมากๆเลยนะ หายใจกันหน่อย ท่านี้ทำ3เซตนะ ไปกับแบบนี้ 20 rep นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าที่ 5 ได้เลยนะ ต่อมาท่าที่ 5 เราก็เกือบแล้วอีกนิดเดียวเราก็ finish กับ workout ของเราแล้วนะครับ เหลืออีก 2 ท่า 5 แล้วก็ท่าที่ 6 นะครับ อ่ะ ท่าที่ 5 นี้เราจะทำเป็น drop squat ท่านี้ผม modify มาจาก box squat box squat คืออะไร box squat แบบง่ายนะครับ ก็คือการ squat อย่างนี้ เราหาเก้าอี้เนี่ยมาวางไว้อย่างนี้นะ แล้วเราก็นั่งหย่อนก้นลงไปนะครับ ช้าๆ แบบนี้ และยืนตรง อันนี้คือแบบง่ายนะ เหมือนเดิมใน LIFTWITHRUSH แปลกกว่าชาวบ้านเขา เราจะมาทำ drop squat ชื่อก็คือการหล่น แล้วก็การ squat ตามที่แปลอย่างนี้นะ โอเค เราจะขึ้นมายืนบนนี้นะ จากนั้นผมจะหย่อนตัวลงไปพร้อมกับสปริงตัวเองขึ้นมานะครับทำแบบนี้ อ่ะ นับเป็น1ครั้งนะครับ อันนี้แบบ slow นะ ช้านะครับ ค่อยๆทำนะอ่ะก้าวขึ้นมา ให้เรา drop ตัวเองลงไปนะครับ สองเท้าพร้อมกัน จากนั้นกระโดดขึ้นมาแบบนี้นะครับ 2 ทีทำ15 ครั้งนะครับ 3 เซต มาทำแบบต่อเนื่อง ขึ้นมา ลง 2 เท้านะครับ drop squat ดำเนินมาถึงท่าสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย มาทำ wood chop กันนะครับ wood chop คือ core บวกกับ hinge power นะครับอ่ะใช้ดัมเบลแค่อันเดียวนะครับ เลือกน้ำหนักที่พอดีนะ มาจับดัมเบลแบบประสานมืออย่างนี้ ทิ้งดัมเบลไว้ด้านข้างนะครับ จากนั้นเราหย่อนตัวนิดนึง จากนั้นพับสะโพกนะครับ พร้อมกับใช้แรงเหวี่ยง ไปข้างตัวพร้อมเปิดเท้านะครับ เปิดเท้าชูเกร็งท้องทำ10ครั้งนะครับ ซ้าย10ให้เราเหยียดมือออกไปด้วยเด้อเหนื่อยมาก ซ้าย 10 ขวา 10 นะครับ 3 เซต wood chop ท่านี้ก็ เป็น finisher ที่ดีนะ ได้เหงื่อนะครับ ดูเหงื่อ โอเค เสร็จแล้วนะครับ 6 ท่าเป็น core strength 2 ท่านะครับแล้วท่าขา 4 ท่า จบกันไปแล้วกับ legs และ core strength ในวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตอนจบเลยนะ นี่จะเป็นไอเดียในการออกกำลังกายของเพื่อนๆ สาเหตุทำไมเราจะต้องออกกำลังกายให้ยากนะ เพราะว่าการออกกำลังกายต้องมีพัฒนาการ ถ้าหากเพื่อนๆทำซ้ำแบบเดิมๆเนี่ย อาจจะทำให้เราไม่ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะครับ ลองเอาไอเดียในแต่ละ movement ของผมเนี่ยไปใส่ใน exercise ของท่านนะครับ ก็หากผมพูดติดๆขัดๆยังไงเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าผมก็ใหม่สำหรับการทำ YouTube นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปกดติดตามที่ IG ผมนิดนึงนะครับ ยังไงมารอดูกันว่าใน EP หน้าเราจะทำอะไรกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก LIFTWITHRUSH